สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดู power amp มือ 2 จากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้ก็มีเป็น power amp NPE นะครับ NPE รุ่น C1800 นะครับสภาพก็ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเป็นเครื่องมือ 2 นะเป็นเครื่องมือ 2 นะครับสภาพก็โอเคอยู่ของใหม่ก็หมื่นกลางๆแหละรุ่นนี้นะครับของใหม่ก็หมื่นกลางๆหมื่นกว่าบาทนะครับ มือ 2 ปกติราคาทั่วไปก็อยู่ประมาณ7,000 ปลายๆนะครับ ราคามือ 2 ก็อยู่ประมาณ 7,500 นะครับ 7,500 7,000 ถึง 7,500 ประมาณนี้ครับ 7,000 ถึง 7,500 นะราคามือ 2 แต่วันนี้นะครับขายแค่ 5,300 บาทนะครับ 5,300 บาทฟังไม่ผิดนะครับขายแค่ 5,300 บาท สภาพก็ตามวิดีโอนี่แหละนะครับก็พาดูใกล้ๆนี่นะครับ สภาพเก่าใหม่แค่ไหนก็ดูเอานะครับพัดลม 2 ตัวนะครับตัวนี้เป็นคลัส AB นะคลัส AB หม้อแปลงเทอร์ลอยด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ หม้อแปลงหม้อแปลง C core นะครับขอไปหม้อแปลง C core นะนี่ C1800 ไฟ 69 นะครับไฟสูงเลยนะครับ คลัส AB นะครับทำไมตัวนี้ถึงขาย 5,300 นะครับเพราะว่ามีตำหนินะครับเนี่ย ฝั่งนี้นะครับซ่อมมานะครับฝั่งนี้มีการซ่อมมาแปลงมานะครับแต่ว่ามันก็เปิดดังอยู่นะครับมันก็เปิดดังอยู่นะเนี่ยฝั่งนี้เดิมนะครับหม้อแปลงเดิม คาปาเดิมนะครับฝั่งนี้ก็เดิมนะแต่ว่าฝั่งนี้แปลงมานะครับก็เลยขายราคานี้นะครับก็ว่ากันไป นะครับ นะครับมันไม่ ของทุกอย่างมันมีราคาของมันนะครับมันมีตามสภาพของมันจริงๆอ่ะแค่หม้อแปลงกับกล่องก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ยเฉพาะกล่องกับหม้อแปลงก็คุ้มแล้วนะครับราคานี้นะครับ 5,300 บาทถ้าไปซื้อ อุปกรณ์มาทำใหม่นะครับถ้าเอาไปซื้ออุปกรณ์มาทำใหม่มาประกอบใหม่เป็น power แต่ละตัวเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยมันจะสูงนะครับอย่างหม้อแปลงเนี่ยก็ ลูกขนาดนี้ก็ 4-5,000 แล้วแหละนะครับหม้อแปลงถ้าไปซื้อใหม่นะ ลูกขนาดนี้ก็ 4-5,000 ได้นะครับกล่อง ถ้าเป็นกล่องขนาดนี้ก็ โอ้ 3-4,000 แหละนะครับกล่องขนาดนี้นะครับ กล่องสเปคนี้นะครับเฉพาะกล่องเนี่ยนะยังไม่ซื้อยังไม่รวมพวกไฟพวกอะไรอีกนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้นะครับเอาไปทั้งตัวเนี่ยนะครับดังแล้วนะครับไม่ต้องเอาไปเริ่มประกอบใหม่ยากเลยนะครับตัวนี้ 5,300 บาท เหมาะสำหรับคนที่ไปเล่นชุด 2x2 นะเพราะว่า ไอ้ที่เขาแปลงมาเนี่ยมันฝั่งที่เขาแปลงมาเนี่ยมันจะแรงมันจะดังแรงกว่าฝั่งนี้ นะครับก็คือ เปิดถ้าเราเอาเปิดกลางแหลมฝั่งนี้เปิดกลางแหลม2ใบฝั่งนี้เปิดกลางแหลม2ใบฝั่งนี้มันจะดังแรงกว่าฝั่งที่เขาแปลงมาใหม่เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปขับชุด 2x2 มันก็ไม่มีผลเนาะเอาไปขับชุด 2x2 หมายความว่าเนี่ยขับชุดแบบเนี้ยนะครับ ตัวเดียวเนี่ยขับฝั่งหนึ่งขับ sub bass 2ใบฝั่งหนึ่งขับกลางแหลม2ใบเนี่ยมันขับลำโพงคนละอย่างกันมันก็ไม่จำเป็นต้องดังเท่ากันนะครับ เราก็เร่งแล้วก็ balance เสียงฟังที่หูนะครับ สำหรับคนที่เอาไปขับชุด 2x2 5,300 ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ 5,300 ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับมีตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียวใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ NPE C1800 ราคา 5,300 บาทนะครับ ติดต่อมาเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับขั้วดำแดงก็ไม่มีหักนะขั้วไม่หักนะครับยังอยู่ครบนะครับ Speakon ก็ยังใช้งานได้ดี นะ input ก็ต่อเป็น XLR แบบนี้นะครับ นี่นะครับหม้อแปลงเดิม capa ก็เดิมนะครับฝั่งนี้ก็เดิม นะครับ ถ้าเอาไปขับ ชุด2x2ก็เอาฝั่งที่มันเดิมๆเนี่ยขับกลางแหลมก็ได้นะครับฝั่งที่โมมาใหม่เนี่ยขับ sub bass ก็ได้นะครับเนี่ยเอาฝั่งเดิมๆที่เป็น เสียงเขาจะดีนะครับเสียงเขาจะดีฝั่งนี้ขับกลางแหลมนะครับเอาฝั่งนี้ขับ sub bass แบบนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ลองวันนี้ผมเอาฝั่งนี้ขับกลางแหลมเอาฝั่งนี้ขับ sub bass <laughs> ปกติผมก็ประมาณนี้นะครับว่าจิ้มไปนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรบางทีก็เป็นการลองเสียงเฉยๆผมลองเสียงให้ชมเฉยๆว่ามันใช้งานได้นะครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับว่ามันใช้งานได้นะครับ อ่ะยังแรงเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือฝั่งนี้แรงกว่านะครับคือมันเร่งนิดเดียวมันก็ดังแล้วฝั่งนี้นะครับเร่งนิดเดียวก็ดังแรงครับฝั่งนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะหา ไปใช้งานนะครับก็เอาไปแก้เอาก็ได้นะครับเอาไปแก้เอาไปตกแต่งเอานะครับไปดัดแปลงเอาก็ได้นะครับ 5,300 บาทก็ถือซะว่าซื้ออะไรไปเนาะ ถือซะว่าซื้ออะไรไปแต่ว่ามันเครื่องมันก็เปิดดังทั้งสองข้างแหละนะครับก็ราคานี้นะครับก็ถือว่าซื้ออะไรไปแล้วกันเนาะ นะครับบางทีเครื่องที่มันเสียแล้วมันเปิดไม่ได้นะครับหรือว่าเปิดได้ข้างเดียวเขาก็ขายกันราคานี้นะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้น่ะมันเปิดได้ทั้งสองข้าง คนไหนที่จะไปขับชุด2x2เนี่ย ถือว่าได้ตัวใหญ่เลยนะครับความแรงก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหม้อแปลงมันลูกเดิมไงนะครับหม้อแปลงมันลูกใหญ่เหมือนเดิมคาปาก็8ลูกนะครับมันก็มีความแรงอยู่แล้วนะครับหม้อแปลงขนาดนี้นะ โอเคนี่นะครับปิดให้ดูนะครับ เปิดปิดก็เป็นระบบเดิมนะครับนิ่มๆเหมือนเดิม นะไม่มีตุบตับนะครับท่านไหนที่สนใจมองหาไปใช้งานช่วงสงกรานต์โอ้ช่วงสงกรานต์เนี่ยถ้าได้แอมใหญ่ขนาดเนี้ย นะครับมีงบแค่นี้นะครับแต่ว่าซื้อตัวนี้ไปมันจะได้ตัวใหญ่มากนะครับมีตัวเดียวนะมีตัวเดียว นานๆทีถึงจะมีมานะครับ ผมมองว่าถ้าซื้อเป็นอะไรก็คือคุ้มแล้วแหละเนี่ยตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันซื้อไปมันใช้งานได้นะมันดัง ทั้งสองข้างเลยแต่ว่าอาจจะมันดังไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้จะดังแรงกว่านะครับฝั่งนี้จะดังแรงกว่าอ่ะก็ว่ากันไป มีเครื่องเดียวนะครับขายได้ก็ขายนะครับ 5,300 บาทส่งให้ฟรีแบบโอน นะถ้าเก็บปลายทางมีค่าส่งเพิ่มนิดหน่อยสนใจก็โทรมา 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปสวัสดีครับ